Round one, fight!
ด้านขวาเข้าหุ่นมาระเบิดนะเห็นป่ะเคลียร์หุ่นหน่อยเคลียร์หุ่นเขาก่อนเคลียร์หุ่นเขาก่อนเคลียร์หุ่นเขาก่อนครับจังหวะนี้กดยากดน้ำบัฟเฟอร์มา ไว้ครับจ่าย damage ฮุกตรงเลยฮุกตรงมาฮุกตรงมาไอ้สัตว์ยัดตรงมาจ่าย damage ยัดตรงมาในดงเคแลนมาในดงเคแลนมาในดงเคแลนมาเขาล้มเยอะตัวยัดแลนยัดได้ที่ขี่ไว้ยัดได้ที่ขี่ไป โจยัดแลนไปขวาล่าง damage ยัดขวาล่างมาขวาล่างมาเอาให้เขาล้มก่อนเอาให้เขาล้มก่อนโจยัดแลนรัวๆเลยตอนเนี้ยยัดแลนไปไหนเจอบีบคอนะบีบคอเข้าไปเตะนะ3 2 1บีบคอไปเตะบีบคอไปเตะในดง มันล้มเยอะ ยัดแลนรัวๆขอเข้าไปดูคนนึงพี่วินเข้าไปดูเลยพี่วินเข้าไปดูเลย
เฟดวินเฟดวินหน่อย
เข้าไปเตะขยับมาครึ่งแรกเตะ ครึ่งแรกเตะครึ่งแรกเตะครึ่งแรกพอเตะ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 ครึ่งแรก damage ย้ำไปขย้ำไอ้สัตว์ด้านหลังอะ damage ลึกมา damage ลึกมาขย้ำมาด้านหลังมันจะหมดแล้วไอ้สัตว์ขย้ำมาขย้ำมา อย่าไปกลัวมันขย้ำมาไอ้สัตว์ชุบเพื่อนเข้ามาในดองขอข้อขึ้นมามันจะหมดแล้วไอ้สัตว์ขย้ำไปเลย ขยับมาครึ่งแรงเตะไอ้สัตว์เตะเตะเลยจังหวะนี้เตะไอ้เหี้ยอย่าไปกลัวไอ้สัตว์เยอะแล้วฟังกูมองไล่ต่อยไอ้สัตว์แถวหน้าข้างหน้ามีดวงไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปมีดวงมีดวงมีดวงจ่าย damage ยัดไปก่อนสัตว์จ่าย damage ยัดไปค่อยๆเตะค่อยๆเตะมันขยับถอยหลังมา เตรียม damage ชิดซ้ายบนนะ3 2 1ชิดซ้ายบนมาชิดซ้ายบนมาข้าไม่ได้มาทรมานซ้ายบนยัดมาโจ้ยัดแรงไปซ้ายบน
Round 2, fight!
แรงให้ลงหน่อยได้ไหมครับ
ขอเคลียร์แรงให้โดนรัวๆครับเคลียร์แรงให้โดนรัวๆแข่งหน้าหวังดียังอยู่ใช่ป่ะ damage อยู่จ่ายยัดไปจ่ายยัดไป เคลียร์แรงหน่อยเคลียร์แรงหน่อย damage เฉียงบนไป damage เฉียงบนไปมันจะอ้อมบนมันจะอ้อมบนมันจะอ้อมบนด้านบนน่ะด้านบนน่ะเห็นว่าอาจารย์ damage ค้ำไป หลอดไหนหลอดไหนบีบคอเตะมีดูว่ะมีดูหลอดไหนบีบคอคนละตัวคนละตัว โจ้โจ้เห็นตีนยัดแลนเลยโจ้เห็นตีนยัดแลนเลย มาชุบเพื่อนชุบเพื่อนไว้ชุบเพื่อนไว้ปั๊มสู้นะจังหวะนี้
เตะด้วยเตะด้วยเตะในดงด้วย
ด้านหน้าด้านหน้าชุบเพื่อนหน่อยด้านหน้าชุบเพื่อนหน่อย มันเข้ามาดูนะมันเข้ามาดูมันเข้ามาดู damage
เตะได้เตะเลย
ชุบเพื่อนแล้วขยับถอยหลังมาชุบเพื่อนแล้วขยับถอยหลังมาเตะในดงไปก่อนเตะลงไปบนเตะลงไปเตะในดงไปซ้ายขวาบนน่ะด้านบนน่ะด้านบนชุบเพื่อนมาด้านบนชุบเพื่อนมา damage คำหน้าอย่างเดียว damage คำหน้าอย่างเดียว
เข้าบ้านก่อนนะ
Damage คำหน้าอย่างเดียว damage คำหน้าอย่างเดียวครับ เพื่อระยะ damage ไปที่ run buff ทีนึง run buff ทีนึงไอ้สัตว์มียาเยอะอะไรกดยาเยอะอะไรเข้ามาเลยกดยาเยอะอะไรมา
เยอะดูมันตายเยอะอยู่
ดูพี่วินเตรียมเฟดเข้าไปดูพี่วินยังอยู่ป่ะพี่วิน
บ้านแล้ว
พี่วิน พี่วินเฟดเข้าไปเลยครับพี่วินเฟดเข้าคำหน้ามาคำหน้ามาเอาหน้าเราพอเอาหน้าเราเดินถอยมา